สวัสดีค่ะ
คุณแม่แนะนำตัวนะครับผม
แม่รัตนาเนาวราช อยู่บ้านเล้าข้าวหมู่สองตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คุณแม่ซื้ออหย่างครับซื้อเล่น
ชื่อเล่นกับแม่โบค่ะ
แม่โบ
จ้า
ตอนนี้แม่โบเฮ็ดอหย่างอยู่ครับผม
เลี้ยงไก่ค่ะ
เลี้ยงไก่ไก่อหย่างครับผม
ค่ะ ไก่สามสายพันธุ์ค่ะ สามสายเลียดบ้านเฮาเอิ้นกันว่าสามสายเลียด
ก็คือไก่พันธุ์สามสายเลือด
ค่ะ
เฮาได้ไก่พันธุ์มาจากไสครับ
ซื้อมาจากร้านมาติมนเมี่ยงเกษตรค่ะ
อำเภอเกษตรวิสัย
ค่ะ
อ๋อซื้อมาตัวละจักบาทครับ
ตัวละยี่สิบสี่บาทค่ะ
ตัวละยี่สิบยี่สิบสี่บาท
ค่ะ
ซื้อมาเนี่ยคือซื้อมาจากตัวครับซื้อมาเลี้ยง
ซื้อมาเทละเจ็ดร้อยเทละห้าร้อยเทละพันค่ะเทละพันโตก็ซื้อ
อืมก็คือเป็นรอบของเขา
ค่ะ เป็นรอบ
ซื้อมาบัดทีนี้เฮาให้หัวอาหารแม่นบ่ครับ
ค่ะ มาให้หัวอาหารในการเลี้ยงใส่แตะหัวอาหาร
ในการเลี้ยง ก็คือให้เป็นหัวอาหารเลย
ค่ะ
หัวอาหารนี่เป็นหัวอาหารอีหยังครับ
หัวอาหารก้าวนาค่ะ
เป็นชื่อหัวอาหารเก่านา
จ้า
เป็นเมล็ดเป็นเม็ดแม่นบ่ครับ
เป็นเป็นเม็ดค่ะ
โอ้หัวอาหารนี่
ตอน ตอนมันน้อยๆอยู่ก็ใส่ก้าวนาหาหาสองหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เฮาให้อาหารนี่จักเวลาครับ
ให้สองเวลาค่ะย่ามมือเช้ากับย่ามมือแลง
ให้สองเวลา
ค่ะ
ยามเช้ายามแลง
ค่ะ
คือไก่นี่คือมีแต่เป็นไก่เนื้อไก่พันธุ์เลยบ่ครับ
แมนค่ะ
ขายเป็นโต
ขายเป็นโต เป็น
อาอายุของเขานี่คือจักจักมื้อครับ
หกหกสิบมือค่ะ
หกสิบมื้อก็คือสองเดือน
ค่ะ
สองเดือนนี่คือขาย
ขาย
อืมสองนี่คือขาย
ค่ะถ้ามันใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็ใส่เปลี่ยนหัวอาหารมันสิถูกลงอีกใส่ก้าวหน้าคือเก่าแต่ว่าใส่หาศูนย์หนึ่งแบบนี้
ครับ อืมก็คือเปลี่ยนหัวอาหารไปอีก
จ้า จนจับขาย
คือ เขากินนี่เขาหกสิบมื้อนี่เขาใส่เบิดหลายปานใดครับจักกระสอบ
กะถ้าไก่ห้าร้อยไก่ห้าร้อยมันสิหมดอยู่ห้าสิบห้าสอบค่ะ
ห้าสิบห้าสอบ
จ้า
ตกสอบละจักบาทครับ
สอบละสี่ร้อยค่ะ
สอบละสี่ร้อยบาท
จ้า
อืมสอบละสี่ร้อยมาที่นี่ไก่ของเฮานี่หกสิบมื้อเฮาเฮาเฮาขายเป็นโตโตละจักบาทครับ
ส่วนมากขายเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
ค่ะ
สั่งเป็นกิโลเอา
ค่ะ
กิโลละเท่าไหร่ครับ
โลละเจ็ดสิบค่ะ
โลละเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
กิโลหนึ่งนี่ ไก่ตัวหนึ่งได้จักกิโล
ไก่ตัวหนึ่งก็ลางเที่ยก็ได้โลห้าขีดโลสามขีด
อืมก็คือสั่งกิโลขายเลย
ค่ะ
ก็สิเฮาขายเฮาขายทางใดครับ
มีพ่อค้าเขามารับอยู่
พ่อค้ามารับมารับฮอดหม่องเลย
มารับกับหม่องเลยค่ะ
อ๋อคือสิมาเหมาของเฮาเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
มาจับเทียละห้าร้อยเทียละเจ็ดร้อย
คือก็จะเบิดเป็นชุดเลย
เม็ดเป็นชุด
อ๋อเขามารับเป็นชุดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
สมมุติว่าถ้ามีชาวบ้านอยากมาซื้อก็คือมาซื้อได้
มาซื้อได้ค่ะก็ขายให้สั่งกิโลขายให้คือกันค่ะ
แต่สั่งกิโล อืมสั่งกิโลขายคือกัน
ค่ะ
ครับ เราไก่ไก่สามสามสายพันธุ์นี่คือ มันมีข้อดีจังไดครับคือได้เฮาคือได้เลี้ยงตัวนี้
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วก็ ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
ค่ะ
อืมโต
นี่แต่เห็นอยู่นี่ก็ว่าของว่าแต่ได้สิบมือหนึ่งเลยค่ะนี่
สิบมื้อ
ค่ะ
คือเขาโตเร็วแค่สองเดือนคือได้ขาย
แมนโตเร็ว ค่ะ
บ่คือไก่บ้านธรรมดาเนาะครับเนาะ
แมนใกล้บ้านแปดเดือนเก้าเดือนก็ก็ก็บ่ได้จับ
อืมอ่าศัตรูเขามีศัตรูเขามาบ่ครับ ของไก่
บ่มีค่ะบ่มีเพราะว่าเฮาเฮ็ดคอกไว้อย่างดี
เฮ็ดคอกไว้อย่างดีเลย
ค่ะ
ก็สิมีหม่องอนุบาลไก่น้อยเนาะ
หม่องอนุบาลไก่น้อย
ไก่น้อยเฮาอนุบาลได้จักมื้อเฮาจังย้ายคอก
อนุบาลได้ยี่สิบเอ็ดมื้อค่ะ
ยี่สิบเอ็ดมื้อ
ค่ะ
จังย้ายเขาไป
เป็นเป็นหยอดวัคซีนรอบสุดท้ายค่ะคือ
จักมื้อเฮาจังหยอดวัคซีนครับ
สี่มื้อหยอดวัคซีนเทื่อหนึ่ง
อืม
แล้วก็สิบสี่มื้อหยอดอีกเทื่อหนึ่ง
เฮาหยอดจักเทื่อครับไก่ไก่
หยอดสามเทื่อ
หยอดสามเทื่อ
จ้า
สี่มื้อหยอดเทื่อหนึ่ง
สี่มื้อหยอดเทื่อหนึ่ง
สิบสี่มื้อหยอดอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า
แล้วรอบที่ที่สามเนี่ยครับ
รอบรอบที่สามกับยี่สิบเอ็ดมื้อ
ก็หยอดอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือสามรอบ
สามรอบแต่ต้องต้องต้องใส่ตัดศพน้ำเดได้สิบแปดมื้อก็คือตัดศพ
พ่อหยอด ตัดศพนี่คือหยังครับ
ตัดศพนี่คือมัน บ่ให้มันตอดกันแล้วก็มันกินอาหารได้ไหมค่ะ
อ๋อ
ศพมันสิบ่ยาว
ครับพี่สมมันสิบ่ยาว
จ้า
คือบัดที่นี่พอยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วแล้ว เฮาก็ย้ายเข้าไปบ่
ค่ะปล่อยลงให้มันออกกว้างเลย
อืม
เอาใส่แจบห้อง
ครับแกบห้องพื้น
ค่ะ
บ่มีคือใส่ตะแกบเล่นบ่ครับ
ค่ะใส่แต่แจบอย่างเดียว
ครับอืม บัดที่นี่เฮาก็ เอ่อหม้องให้หัวอาหารเฮาเฮาเป็นเป็นอิหยังครับสิ
เป็น เป็นโถให้หัวอาหารแต่ว่าตอนมันน้อยๆอยู่จังซี่เฮาก็ให้ใส่กล่องใส่ถาดก่อน
ครับ
ถ้ามันใหญ่มากมันสิเป็นมีอันนี่ใส่แนวใส่หัวอาหารให้ไก่ค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นถาดใส่ให้เขากองก่อน
ค่ะตอนน้อยๆต้องใส่ถาดใส่หยังให้เขาก่อน
อืมให้เขากินง่ายๆคือระบบน้ำเฮาเฮาปล่อยจังไดครับตาม
จ้า ระบบระบบน้ำ เรียนอัตโนมัติค่ะ
อัตโนมัติเลย
จ้า
เป็นเป็นมาโยงมาตามสายเลย
มาตามสาย ถ้าไก่มากินบกลงน้ำมันก็สิหยดลง
อืม
มาตามสายของมันเลย
ครับ คือเฮาก็เปิดไว้ตลอด
จ้า
อืม เขามีโรคมีหยังบ่ครับของไก่พันธุ์นี่
กะตั้งแต่เลี้ยงมานี่ก็ว่าท่านมีโรคจักเที่ยค่ะก็บ่ทันพ้อจักเที่ยแหม
อืมบ่มี บ่มีเลย
จ้า
อืม
ก็สิมีแหน่เป็นถ้าฝนตกหึมๆแหน่จั่งซี้มันก็สิมีเป็นหวัดเฮาก็เอายาให้กินแล้วก็แล้ว
ครับ อืมเป็นอะไรยาให้กิน
ยาเฮาก็ผสมใส่กับน้ำมาเลย
เป็นเป็นยาอหยังครับ
นอกซี่ค่ะ
อ๋อผสมน้ำให้เขา
แม่น
คือก็ปล่อยตามทอ
ก็ปล่อยมาตามระบบน้ำมานำน้ำมาเลย
ให้เขากิน
จ้า
ครับ อืมนี่คือเป็นการ ขุนไก่เลี้ยงไก่
ค่ะ
อ่าสามสายพันธุ์ของเฮา
จ้า
ตอนนี้ทั้งเบิดไก่ของเฮามีเท่าไหร่ครับ
อยู่เดี๋ยวนี้ทั้งหมดมีไก่อยู่พัน สองพันสองค่ะ
สองพันสองร้อยตัว
จ้า
โอ้เยอะมากครับเยอะ เยอะมาก ครับแม่ครับอ่าไก่เฮาที่เฮาขายนี่รายได้ที่เฮาได้ต่อเดือนนี่ได้หลายปานใดครับ
ก็สิได้อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหักจากค่ายาค่าหัวอาหารค่าลูกไก่ก็สิได้อยู่เดือนละหมื่น
เดือนละหมื่น
ค่ะ
ก็คือเฮาหักหักออกแล้ว
จ้า
อืมก็คือตกปีหนึ่งก็คือ เอ่อแสนสอง
จ้าคือแม่แม่สิเลี้ยงแบบเป็นชุดแม่ไก่แม่สิออกทุก ทุกเดือนทุกเดือนเพราะว่าคอกของแม่มันสิมีอยู่สามคอก
ครับ
สิจัดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้เลย
อืม ครับ อืม สุดอ่าครับค่ะ สุดท้ายแล้วคือคันผู้ใดอยาก ซื้อไก่เฮาของเฮานี่ก็คือให้มาอยู่ บ้านเล้าข้าวนะครับตำบลหินกอง
ค่ะ
อำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าสิโทรมาสอบถาม
จ้า โทรมาสอบถามก็ได้แม่โบ
แม่โบ ครับคุณแม่เบอร์โทรอิหยังครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าหก
ก็คือโทรมาสั่งซื้อได้เลย
โทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะโทรมาได้เลย
ครับ ก็คือก็ขายเป็นกิโลจัดกิโลสั่งขายให้เลย
จ้า ค่ะ
กิโลละเจ็ดสิบบาท
จ้า
ครับก็คือครับนะครับคันผู้ใดสนใจนะครับอยากสิมาซื้อไก่นะครับไก่พันธุ์ครับก็จังได้ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้นะครับอ่าในการเลี้ยงไก่ของแม่โบนะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ